สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันพระใหญ่นะคะ วันนี้ Tiger pint จะพาทุกคนมาทำบุญนะคะ มาทำที่วัดชัยมงคลพัทยาใต้ค่ะ Tiger pint ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้อัดวิดีโอไว้ให้ดูนะคะ วันนี้เป็นวันพระธรรมดา มีญาติโยมมาทำบุญน้อยกว่าปกติค่ะ ตอนนี้พระมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้พระเริ่มสวดแล้วนะคะ เรามาฟังพระสวดกันค่ะ ตอนนี้พระสวดเสร็จเรียบร้อยแล้วและกรวดน้ำเรียบร้อยแล้ว เราเตรียมตัวกลับบ้านกันค่ะ แต่ Tiger pint จะพาทุกคนไปเดินเล่นและดูวิวภายภายในบริเวณวัดก่อนนะคะ ก่อนกลับบ้านค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่คือบริเวณภายในวัดนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่าวัดชัยมงคล วรารามพัทยาใต้ค่ะ ที่นี่คือบันไดทางขึ้นโบสถ์ของวัดชัยนะคะ โอเคค่ะ ภายในวัดชัยจะมีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ